ที่มาของผงผักนะคะ เกิดจากลูกชายกุ้งเองเนี่ยท้องผูก เริ่มจากการที่น้องเริ่มทานอาหารตอนอายุประมาณ หก เดือน น้องก็เริ่มมีอาการท้องผูก กุ้งก็เริ่มต้นจากการสวนก้นด้วยแท่งกลีเซอรีน แล้วก็เปลี่ยนเป็นยูนิซัน แล้วก็เปลี่ยนเป็นยูนิซันหนึ่งลูก เป็นสองลูก แล้วก็ต้องพกยูนิซันไว้ตามในรถ ในห้องน้ำ ในกระเป๋าทำงาน ในกระเป๋า ผ้าอ้อม ทุกที่จะต้องมี เพราะเราไม่รู้เลยว่าน้องจะปวดอึเมื่อไหร่ แล้วช่วงหลังคือมันทรมานจิตใจเรามาก เพราะว่าพอเราสวนก้นทีก็ลูกก็ร้องไห้กรีดลั่นบ้านแม่ก็น้ำตาไหลว่าทำไมทำไมมันถึงแบบมันเหมือนโศกนาฏกรรมในบ้านเลยอะค่ะ ก็เลยเป็น ที่มาจุดแรกเลยเป็น pain point หลักที่ทำให้กุ้งไปนั่งอ่านงานวิจัยทั้งหมดเลยว่าอะไรที่มันดีปลอดภัยแล้วได้ผลสำหรับการแก้ปัญหานี้ถึงเป็นที่มาของผงผัก ซึ่งตอนแรกเนี่ยกุ้งก็ทำแล้วก็แจกเพื่อนๆ โดยใช้ชื่อว่าผักรักลูก แล้วก็ผักรักลูกก็เหมือนกับว่าพอเรามีการทำแจกเพื่อนไปปุ๊บเพื่อนก็บอกเฮ้ยมันกินดีมากเลยขอซื้อได้ไหมแล้วก็ขาย แล้วมันก็มีการปากต่อปากจนวันนึงลูกกุ้งหายท้องผูกไปแล้ว แต่ก็ยังมีคนมาขอซื้ออยู่เรื่อยๆ เราก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยเป็นที่มาของเริ่มต้นในการทำธุรกิจตัวนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งต่อมาก็ได้ขอทุนทำวิจัย แล้วก็ได้ขออนุญาตจาก อย.ในชื่อฮารุนะค่ะ ฮารุนะมาจากความหมายแล้วก็เป็นติ่งญี่ปุ่นบ้างเกาหลีบ้างฮารุแปลว่าฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ในภาษาญี่ปุ่น ส่วนฮารุฮารุในภาษาเกาหลีแปลว่าทุกๆวัน แล้วก็มีความรู้สึกว่าคนที่ขับถ่ายได้เนี่ยจะ รู้สึกว่าทุกวันเนี่ยจะเบิกบานสดใสแล้วก็มีชีวิตชีวาค่ะ เลยรู้สึกว่าฮารุนะแสดงถึง สุขภาพ จิตที่ดีสุขภาพกายที่ดี